นี่คุณยายจะฉีกทุเรียน สาธิตวิธีการฉีกทุเรียน
ยายจุนยายจุนกำลังจะฉีกทุเรียน
เขาแงะกันสองคน
มีเดินมาได้ไหม
สองคน
วะ
เฮ้ยใครมีทีจะทมทีไรบอกเรานะ
เออ
บอกผีเออลืมแม่
นี
ในเจ๊ถ้ามีทีจะทมบอกเรานะเจ๊นะ
่
ได้เนื่อนแต่ว่า
พี่เอกมาดูพี่เอกมาเล่นเนี่ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่เข้าใจว่าถ้าพอลุงเยอะนะ
นี่มัน ลง มันพอ
ตรงกลางเนี่ย
มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมต่อแกอะ
มันจะนั่น ซึ่ง
ที่บ้านพักน้ำแกอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เรื่องจัด
โอ้ใหญ่มาก
นี่ไงนี่ไงนี่เนี่ย
ตาทำมัมแต่ทุวนพอดีแต่ท่านน้ำแม่เตือนทุบไปอีกหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้มันจะแบบ
คือต่อไม่มา
เขาเรียกอะไรนะ กรอบนอก
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเพราะว่าจับดูมันก็จะแข็งนิดนึงแต่พอเอามือกดลงไปหนึ่งมันก็จะนิ่มทันทีเลยกรอบนอก
ซึ่งแม่ค้ามันโอ้เนื้อดีจังแต่ว่าเรากินแล้วเรารู้รสชาติ
เนี่ย
เออก็นั่นแหละ
กัน
ไม่ใช่เลยเดี๋ยวไอ้นกกินกินได้แล้ว
โอเคงงแง โอ้
เดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยว